จังหวัดหนองคายเปิดแสดงผลิตภัณฑ์บริษัทสร้างการดีและผลงานนักเรียน ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาระบบบริหารงานบุคคลและนิติการ เปิดศูนย์แสดงผลิตภัณฑ์บริษัทสร้างการดีและผลงานนักเรียน ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 อย่างเข้มงวด วันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 1 ดร.อนันต์ พันนึก ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาระบบบริหารงานบุคคลและนิติการ เป็นประธานและเปิดศูนย์แสดงผลิตภัณฑ์ บริษัทสร้างการดีและผลงานนักเรียน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 1 ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 อย่างเข้มงวด นายมติชน มูลสูตร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 1 กล่าวว่า กิจกรรมบริษัทสร้างการดี เป็นกิจกรรมหนึ่งในโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ป้องกันการทุจริต เพื่อป้องกันปลูกฝังนักเรียน ให้ตระหนักรู้เข้าใจ คิดอย่างมีเหตุผล เป็นคนเก่งเรียนรู้ เป็นคนดีซื่อตรง มีกิริยามารยาท รู้จักการทำมาหากิน สร้างชีวิตให้รุ่งเรืองขึ้น ได้ซึมซับคุณค่าแห่งการทำความดี สร้างความรู้สึกรับผิดชอบ ในบริบทของสังคมไทยปัจจุบัน ปลูกฝังค่านิยมการไม่ทุจริตให้กับนักเรียน ให้มีจิตสำนึกของการมีคุณธรรม ไม่มุ่งหวังแต่ประโยชน์ส่วนตน ซึ่งจะส่งผลให้เยาวชนที่ผ่านกระบวนการกิจกรรมบริษัทสร้างการดี เป็นนักเรียนที่มีคุณภาพ และเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาชาติบ้านเมือง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเป็นหน่วยงานที่มุ่งเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา และส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำ จึงได้จัดตั้งบริษัทสร้างการดีขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญ เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลงานของนักเรียน และเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้า เพื่อส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำ ให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน เพื่อให้มีความรู้เกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี มีทักษะในการบริหารจัดการ และมีเจตคติที่ดีต่อการทำงาน คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน เพื่อปลูกฝังคุณลักษณะของนักเรียนโรงเรียนสุจริตทั้ง 5 คุณลักษณะคือ ทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริตอยู่อย่างพอเพียง และจิตสาธารณะ โดยมีโรงเรียนในสังกัดที่จัดตั้งบริษัทเข้าร่วมจัดนิทรรศการจำนวน 8 โรงเรียน จุมพลสายแววข่าว สุภาพ Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน